ขั้นตอนการติดตั้ง Tower Crane โดยละเอียด การติดตั้ง Tower Crane เป็นกระบวนการที่ซับซ้อน ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญและความระมัดระวังสูง เพื่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการใช้งาน โดยทั่วไปแล้ว ขั้นตอนการติดตั้งสามารถแบ่งออกได้ดังนี้ 1. การเตรียมพื้นที่และฐานราก สำรวจพื้นที่ก่อสร้างเพื่อประเมินสภาพพื้นดิน ความแข็งแรงของดิน และสิ่งกีดขวางต่างๆ เตรียมฐานรากให้มีความแข็งแรงเพียงพอต่อการรับน้ำหนักของ Tower Crane ซึ่งอาจเป็นฐานรากคอนกรีตเสริมเหล็ก หรือฐานรากเหล็กแบบสำเร็จรูป ในกรณีที่ Tower Crane ต้องเคลื่อนที่บนราง ต้องติดตั้งรางให้ได้ระดับและแนวที่ถูกต้อง 2. การประกอบฐาน ยกฐานของ Tower Crane วางบนฐานรากโดยใช้เครนเคลื่อนที่ขนาดใหญ่ ติดตั้งเสาหลัก Mast Section ท่อนแรกบนฐาน โดยใช้สลักล็อกให้แน่นหนา ติดตั้ง Climbing Frame ซึ่งเป็นโครงสร้างที่ใช้สำหรับการปีนขึ้นไปติดตั้งส่วนต่างๆของ Tower Crane ในระดับที่สูงขึ้น 3. การประกอบส่วนแขน ประกอบส่วนแขน jib ซึ่งเป็นส่วนที่ใช้สำหรับยกของ โดย jib จะประกอบด้วยส่วนต่างๆ เช่น jib เคาน์เตอร์ jib และทรอลลี่ ติดตั้งเคาน์เตอร์ jib ซึ่งเป็นส่วนที่ใช้ถ่วงน้ำหนักของ jib และอุปกรณ์ยกของ ติดตั้งทรอลลี่ ซึ่งเป็นส่วนที่ใช้สำหรับเคลื่อนย้ายของไปตาม jib 4. การติดตั้งส่วนหัว ติดตั้งห้องบังคับ Operator Cabin ซึ่งเป็นส่วนที่ผู้ควบคุมเครนใช้ในการบังคับ Tower Crane ติดตั้งระบบไฟฟ้าและระบบควบคุมต่างๆของ Tower Crane 5. การทดสอบ ทดสอบการทำงานของ Tower Crane ทุกส่วน เพื่อให้แน่ใจว่าระบบต่างๆทำงานได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย ตรวจสอบความปลอดภัยของ Tower Crane โดยวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ 6. การปีนขึ้นสูง ในกรณีที่ต้องการเพิ่มความสูงของ Tower Crane จะต้องทำการปีนขึ้นไปโดยใช้ Climbing Frame และอุปกรณ์ไฮดรอลิกส์ หมายเหตุ ขั้นตอนการติดตั้ง Tower Crane อาจแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับรุ่นขนาดและชนิดของ Tower Crane ควรศึกษาคู่มือการติดตั้งจากผู้ผลิตอย่างละเอียดก่อนทำการติดตั้ง การติดตั้ง Tower Crane ควรดำเนินการโดยช่างผู้ชำนาญ และมีการควบคุมดูแลโดยวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ ต้องปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ